ห้องเรียนนึงเนี่ยคนชาติเดียวกันนะคะ คือเขาจะจำกัดไม่ให้เกิน สอง คนค่ะ ฉะนั้นน้องๆ คนไหนที่กังวลว่าหนูจะได้ภาษาอังกฤษไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะคือน้องๆ คนไหนที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ต้องพูดแค่ภาษาเดียวคือภาษาอังกฤษค่ะ คือที่นี่นะคะ คนไทยเนี่ยไม่เยอะเลย มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งโรงเรียนรวมกันเนี่ยก็คือมีร้อยกว่าชาติเลยนะคะ สวัสดีค่ะน้องๆ ตอนนี้นะคะพี่บีอยู่ที่ ILAC Toronto ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพี่บีจะพาไปชมบรรยากาศแบบจุกๆกันเลยนะคะ ILAC เนี่ยมีทั้งหมดตั้ง ห้า campus เลยนะคะจำนวนนักเรียนก็คือมากกว่า สี่พัน คนเลยค่ะ location ของที่นี่นะคะน้องๆ คนไหนกังวลว่าจะเดินทางไม่สะดวกนะคะ บอกเลยค่ะว่าที่นี่อยู่ติดกับ downtown นะคะ แล้วก็จะมี subway ที่ใกล้ๆด้วยนะคะ ก็คือสะดวกมากๆเลยค่ะ ตึกนี้ชื่อว่า Dream Building ค่ะ ที่นะคะมีทั้งหมด สาม ชั้นนะคะ คือมีชั้น หนึ่ง ชั้น สาม แล้วก็ชั้น สี่ นะคะ มีห้องเรียนมากกว่า สี่สิบ ห้องเรียนเลยค่ะ ถือว่าใหญ่มาก ๆ เลยนะคะ ส่วนตรง building นี้นะคะ ก็คือจะมีสอนเป็น General English IELTS Preparation Business English นะคะ แล้วก็น้อง ๆ ที่เรียน Pathway นะคะ คือที่นี่นะคะ คนไทยเนี่ยไม่เยอะเลย มีแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะ ทั้งโรงเรียนรวมกันเนี่ย ก็คือมีร้อยกว่าชาติเลยนะคะ ซึ่งน้อง ๆ คนไหนอยากได้เพื่อนต่างชาตินะคะ พี่บีบอกเลยว่าที่เนี่ยค่ะเหมาะสุด ๆ เลยค่ะ ด้านขวาของพี่บีนะคะ ก็คือจะเป็น reception ค่ะน้องๆคนที่มาวันแรกนะคะ ต้องมาติดต่อตรงโซนนี้นะคะ ก็คือใช้ permit แล้วก็หน้าพาสปอร์ตนะคะ เพื่อมายืนยันว่าเราเป็นนักเรียนที่นี่นะคะ เดี๋ยวพาไปดูกันต่อนะคะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็คือจะมีที่ว่างให้น้องๆเนี่ยนั่งแบบ chit chat กับเพื่อนๆ หรือว่านั่งทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยนะคะ ก็คือใหญ่โตมากๆเลยค่ะ เดินมาต่ออีกนะคะ ก็คือตรงนี้นะคะจะเป็นโซนของ Student Housing นะคะ ซึ่งน้องคนไหนเนี่ยอยากติดต่อด้าน Host Family หรือว่าเป็นที่พักของเรียนนะคะ น้องๆก็สามารถมาติดต่อตรงนี้ได้เนาะเขาก็จะให้ความช่วยเหลือค่ะ โซนนี้เป็น pantry นะคะน้องๆที่นำอาหารมานะคะ สามารถมาอุ่นไมโครเวฟตรงนี้เลยนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่าไมโครเวฟเนี่ยมีเยอะมากๆนะคะ เพียงพอกับนักเรียนของที่นี่เลยค่ะ เดี๋ยวพี่บี้พามาดูกันต่อที่ห้องเรียนเลยนะคะ เดี๋ยวลองนั่งให้น้องๆดูดีกว่าว่าที่นั่งเนี่ยก็คือสะดวกสบายมากๆนะคะ ห้องเรียนนึงเนี่ยคนชาติเดียวกันนะคะ คือเขาจะจำกัดไม่ให้เกิน สอง คนค่ะ ฉะนั้นน้องๆคนไหนที่กังวลว่าหนูจะได้ภาษาอังกฤษไหมไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เขาจัดสรรมาอย่างดีนะคะแถมยังได้เพื่อนๆต่างชาติกว่าร้อยกว่าชาตินะคะ ในโรงเรียนเลยค่ะ และที่ขาดไปไม่ได้นะคะก็คือ English Only Policy นะคะ คือน้องๆคนไหนที่เข้ามาเรียนที่นี่นะคะ ต้องพูดแค่ภาษาเดียวคือภาษาอังกฤษค่ะ เดี๋ยวพาไปดูบอร์ดตรงนี้ดีกว่านะคะว่ามีอะไรน่าสนใจ ก็ตรงนี้นะคะก็จะมีอีเวนต์ต่างๆ หรือกิจกรรมให้น้องๆร่วมนะคะ อย่างเช่นอันนี้เนาะก็คือจะเป็น ILAC Welcome Party เนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากหาเพื่อนใหม่ๆเนาะแล้วก็จะมีพวกเกมคาราโอเกะ Spring Party อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือน้องๆสามารถมาดูที่บอร์ดนี้ได้นะ ข้างนอกก็จะมีเหมือนกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่บีก็อยู่ชั้น สาม นะคะของอีก campus หนึ่งของ ILAC นะคะ ซึ่งพี่บีเพิ่งบอกคือเบื้องต้นไปเนาะว่า ILAC เนี่ยมีทั้งหมด ห้า campus นะคะก็คือจะเป็นอีกหนึ่ง campus นะคะ ซึ่งตั้งอยู่ที่ถนน Burr Street นะคะ อยู่ถัดจาก campus เมื่อกี้ที่พี่ไปมาคือ Dream Building นะคะ ถ้าเดินก็คือประมาณ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่บีพาไปดูบรรยากาศนะคะ ว่าเป็นยังไงมาเลยค่ะ บรรยากาศของที่นี่นะคะก็คือน้องๆจะเห็นเลยว่าค่อนข้างทันสมัยแล้วก็ดู modern มากๆเลยนะคะ สีก็คือแบบสดใสมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นบรรยากาศห้องเรียนนะคะ ก็คือใหญ่มากๆเลยค่ะ โซนนี้นะคะจะเป็น pantry room นะคะ ซึ่งน้องๆก็คือมาพักเบรกทานอาหารตรงนี้ได้เลยค่ะ ตรงนี้เป็นย่านใจกลางเมืองเลยนะคะ คือใกล้กับแหล่งช้อปปิ้งมากมายเลยนะคะ น้องๆก็คือสะดวกทั้งการเดินทางแล้วก็จะซื้อของหรือว่าจะหาอะไรทานก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็น meeting room นะคะ ถ้าต้องการแบบความ private นิดนึงเนาะ ก็คือสามารถมาใช้ห้องตรงนี้ได้นะคะ เขาก็จะแบบมีรองรับสำหรับน้องๆนะ ทันสมัยมากๆเลยค่ะ ซึ่งพี่บียังไม่เคยเห็นจากที่ไหนเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราเดินกันไปต่อนะคะ สำหรับตึกนี้นะคะคือจะเป็น new project ของ ILAC นะคะ ซึ่ง ILAC เนี่ยเขาก็คือทำงานร่วมกับ College นะคะ แล้วก็กำลังจะเปิด College ใหม่นะคะ ซึ่งขอเก็บเป็นความลับก่อนนะคะ ว่าจะเป็น College ไหนนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าสวยงามใหญ่โตสุดๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น computer area นะคะ น้องๆคือเข้ามาใช้ตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวให้พาไปดูบรรยากาศนิดนึงนะคะ ทันสมัยแล้วก็คอมพิวเตอร์เยอะมากๆนะคะ เพียงพอแน่นอนนะคะน้องๆ จบกันไปแล้วนะคะกับการทัวร์ที่ ILAC Toronto ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะน้องๆ ใหญ่โตทันสมัยนะคะ แถมนักเรียนไทยนะคะ ยังไม่เยอะค่ะ น้องๆคนไหนต้องการภาษาอังกฤษที่แน่นๆนะคะ พี่บีแนะนำที่นี่เลยค่ะ ส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจนะคะ อย่าลืมติดต่อพี่ๆ IEC ที่ช่องทางเดิมนะคะ ตรงนี้เลยค่ะ แปะลิงก์ให้เหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย